เอา
อ่าป้า
ระวังโดนหน้ามัน
เอา
ป้าตัดได้ป่ะ
เนี่ยเดี๋ยวก่อนนะเอียงนี้เนี่ย
อ้าว
เอ้ยมือ
มือหนูเออป้าป้าเราจับเลยจับผม
เป็นไง อ้าวตรงไหนก็ได้อ้าว
เออเออเอาเลย ตัดเลยป้า
อ้าวเร็ว
โอ้เสีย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 
โอ โอเคโอเค
ป้าตัดเลย
โอ้
เก็บ
หนูเหรอ
เก็บดิเอาเอา
โอเคป่ะ
เอาใส่นี่เออ
เอา
หนูเหรอหนูเหรอ
แค่นี้ก็ได้อ้าวเกียงเอาแค่นี้เหรออ้าว
ตัด ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ ยังถ่ายอยู่อัดเสียงด้วย
ไอ
เป็นธรรม้ชาติแล้วก็
นี่นี่
ธรรมชาติไปเลยตัดไปเลย
ตัดเลยฮะแล้วก็
นี่นี่
มาม่าตัดเลย มาม่าตัดเลย
เอานะ
ตัดแล้วมะ
หนู
เอาผมมานี่เลย
หนูโตอยู่เย็นเป็นสุขนะหนูอยู่เย็นเป็นสุขนะ
ระวังตัดหูเออ
หู
เอา
มาเสร็จแล้วก็ใครอ่ะ
ไหน
อืม ใครต่อ
เจ๊ไง
โอเหรอ
เจ๊ไง
โอ้
มาเราโก้ตัดหน่อยนะ เดวิดนะโตมาแข็งแรงนะร่ำรวยใหญ่โตนะหน้าที่การงานเจริญก้าวหน้านะรู้เปล่า อืมนี่ตัดนิดนึง
ตัวทางตัวทาง
มามาตัวทางตัวทางมา
เออ มาแล้วหมอม้าให้ย่าอุ้ม
มา
รัชตีตัด
แม่กูเห็นอีรูปนั้นแล้วกูขำ
รูปไหนเหรอวะ
ถังนะ
รูปแหมขำใครมองแล้วใครต้องหัวเราะ
รูปไหนเหรอวะ
จริงๆมองแล้วต้องหัวเราะ
ลูกขำจะตีพูดมากกว่า อาตีตัดเลย
โอ้ต้องเห็นหน้าด้วยอ่ะ อ่าดีๆระวัง
ระวังหู
ระวัง
ระวังใบหูนะ
เอออ้าวนะจ๊ะ
เอ อ อ่า
ไปต่อ
มาสวยกูสวยกูขอเชิญนาย
ใครต่อ
อ่า
อ้าวใครต่อ ใครต่อ
เอาละตามเลยกล้องตามเอ้ยเดี๋ยวย้อนแสงตามมานี่มา
นะ
ได้ครับได้
ตรงไหนเอาตรงไหนตรงนี้นะ
ใครต่อ
จีโทษโทษโทษ
อ้าว
เราหาคนตายไม่ได้ไอ้ที่อ่ะ
ไม่ไม่ใช่ก็ต้องตั้งให้เป็นที่ตรงนี้เลยไง
อ้า
อ่า
ว
มา
จ่ายเงินด้วย จ่ายเงินด้วย
ต่อจากส้อยกูก็เป็น
จ่ายเงินด้วย
ป๊าป๊าของของเด็กคืออะไรวะ ไปเกียงตัด เกียงต่อ
ต้องตัดเลย
ตัดสิอ่ะเป็นพ่อนะ
เดี๋ยวให้กลางกลางดูกล้องก่อนกลางกลางกลางดูกล้องก่อน
อวยพรลูกด้วย ก้อยอย่าลืมตัดต่อนะ กัง
เออตัดตัดตัดตอนด้วยวะ
ก้อย เร็วๆนะ
ตัดผมตัดผม
ไม่ต้องดื้อเยอะ
เอออย่าดื้อ
ไม่ต้องดื้อ
เออ
เออดี
อันนี้
กูไม่เอาตรง
ด้วย
แถวนั้นนะตรงกลางนะพอ
เออ แล้วก็ก้อยมา
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่แถวหูอ่ะ
โอ้ย
ก้อยเสร็จแล้วเดี๋ยวมากลาง อ่าแล้วคุณอาเจกอะ
อเล้ง อเล้งสุดท้าย
อาเจกอะกล้องอะ อาเจกกล้องมา
เจ็บกล้องนอนอยู่แล
แต่กล้องตื่นยัง
อเล้งสุดท้าย
อาเจกกล้องมาชุด
้วระวังระวัง
ค่อยๆใจเย็นเอ๊ะเอ๊ะใจเย็นระวังนิ้วเรานะแล้วหูลูกนะ
หูนะหูนะเดี๋ยวเป็นหกเขยนะ
ดูดูดู
ดูดูปลาปลาดูดัง
นะหกเข
ดูน้อง
ย
เพราะทุนหัว
อยู่ในนี้ น้องอยู่ในนี้
เออเดี๋ยวเป็นหกเข
น้องอยู่ในนี้
ทุนหัว กัน
ยระวังเออ
โอ้ฉลาดฉลาดนะครับ
เอ อฉลาดฉลาด
โตไวๆ
โตไวๆรวยๆ
รวย
เอาเหรอลูก
ด้วย
ๆหนึ่งนะ
เอา อุ้ย
นะครับ
เอ
เอาปะ
ใกล้นะมือเร็วมากเลย
อ
ขวาเลยนะปุ๊บนี่กล้องนะเกียงนี่ไม่เหลือเลยนะ
อืมเอาไหนระวังหู
เลี้ยงง่ายๆ
ระวังนิ้วตัวเองด้วย
กลัวหูน่ะกลัวหู
คุณหมอเอกขอเชิญคุณหมอหน่อย ไม่ได้ คุณหมอเร็ว
โอ้ แล้วเล็งล่ะใช่ไหม
หมอตรงนี้ก็เล็งง่ายเนี่ยเออ
เล็งแอวเลย
อย่าเลยอย่าเลยเดี๋ยว
ดึง
นิดนึงนิดเดียวแหละ
ไป
เล่นเล่นพิธี
แรงงานเลย
เดวิดไม่ยุ่งดีนะคุณหมอ ตัดเลย
เอกมือสั่นเลยเอก
ได้ไงได้ไง
เวลาเวลา
หมอเคยตัดไอ้เนี่ยอะไรเอ็นในปาก
ตัดไหม
ตัดไหม อ่ะแล้วใครอ่ะ
เดี๋ยวกล้อง
กล้องนะ
มีใครละเอกก็ได้ใช่ไหม
อ่าอ่ะเอางี้
ไอแตงกวาตัดก็
สตีเล็มๆอีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวกล้องมาทีหลัง
อเล้งโวยวายแล้ว
กะตัดแค่นี้เองเหรอ
ไหนไหน
ไม่ตัดเยอะกว่านี้เหรอ ไม่ใช่ ตอนนี้ถึงเวลาตัดคือตัดทั้งหัวไงตัดให้หมดอ่ะ อ่ะเราต้องตัดเพื่อให้เกลี้ยงที่เขาตัดนี่เพราะว่าต้องการให้หนังศีรษะ สะอาดเขาเขาว่ากันอย่างนั้นนะ
ครับ
เอาไหมจะตัดไหมหรือว่าเอาแค่นี้
โกตัดดีกว่าฮะ
ฮะ
ไม่ค่อยถนัด
สำหรับ
สายตา
โกนเหรอเดี๋ยวแล้วกล้องอ่ะอีกนานไหม
อ่า
ดีกว่า
โกก็ตัดไปเลยเดี๋ยวกล้องมา
ตัดอะไรก็ได้
กระดาษอะไรใครเนี่ย
เอาอะไรลอง
ดูดูที่กระดาษอะไรของใคร
กระดาษ
ใครเขียนโพยไว้ปะเนี่ย อย่าลืมใครทะลุ อ๋อมันมีนี่ อ่ะย่าตัดเองใช่ไหม
เปล่าเดี๋ยวลองดูก่อน
ย่าตัด ดูอุ้มกระดาษมาตัดเอาไหม
ไม่ใช่ต้องมีหวีบ้างนิดหน่อยตัด
ต้องมีหวี
เออหวีเดี๋ยวเอามา
เออหวีหวีติดติดนะ
เนี่ยแหวงแหวงเยอะๆจะได้มีสมบัติเยอะๆสมบัติเยอะ
โอ้ก็เยอะ พ่อก็เยอะ แม่ก็เยอะ อืม
ๆเดี๋ยวใครจะอุ้มอ่ะ
อ่ะตี
เอาอุ้มแล้วตัด
ตีอึ้ง
ตั้งตั้ง
จังจังเออดีทางเนี้ยดี
เอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเอามาตัด
อ่ะหมอม้าหมอม้าว่างแล้วนี่ตัดให้หน่อย
เปิดพัดลมให้หน่อย
เปิดพัดลมให้หน่อยพัดลมไหน
พัดลมนั่นแหละ
อันนั้นน่ะกลางกลางเปิดพัดลมแล้วหันมาดิ
บอกไปนะโก
ฮะ
เดี๋ยวที่บ้านก็ต้องมาตัดต่ออีก
เอางั้นก็อย่าเพิ่งตัด
ตัดตัดสักหน่อยหนึ่ง
พ่อหนูเหรอ
ใช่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 
อีกนานไหม
แค่ตัดเล็บ
เอาอะไรเอาอะไร
โกตัดตัดตัดสักระยะหนึ่งสักหน่อย
ไม่ใช่แล้วที่จะเอาอะไร
บ่าวบ่าว
เขามากี่โมงอ่ะยัง
เขาไม่ได้มาเราไป
เอาเหรอ
ก็ให้ก็ให้ที่ตัดให้ไอ้นี่เลยก็ได้
งั้นเราก็ตัดอย่างนี้แล้วไปแล้วเดี๋ยวไปตัดที่นู่น
ใช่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 ถูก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 
นี่บางคนเขาโกนเลยนะ
แค่นั้นแหละ
ก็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 เดิน
อะไร
ก็ตัดเสร็จแล้วโกนอะไรเงี้ย
ก็ต้องอาตีถือหน่อย
แล้วตัดได้อยู่ป่ะ
เออเอาตัดอีกนิดเดียว
มีอะไรบ้าง
นิดนึง
แล้วเดี๋ยวเราไปตัดนู่นตัดแล้ว
ใช่ใช่
ตัวเองเป็นคนตัดคนสุดท้ายแล้วบอกเราเป็นคน
มาก้อนกล้องสวัสดีค่ะมากล้องมาแล้ว ค่อยๆหน่อยนะอาเจกมาตัดให้หลานหน่อย
สวัสดีสวัสดีอ่ะ
ตัดให้หลานหน่อย
อักเสบใช่ไหมกินยาใช่ไหมถึงอ่ะ
ต้องต้องพักผ่อนเยอะ
อย่าบังกล้อง
อย่าบัง
คนหล่ออย่าบังกล้อง จะได้ออกกล้องตัดเลย แล้วจะอวยพรอะไรก็อวยพรหลานเลย
มาซุปเปอร์ซุปเปอร์บอลตัด
ตรงไหนก็ได้ตัดไปนิดนึงเป็นพิธีเออ
ๆไม่ได้มาผมกินสองคำก็ไม่ไหว
ไอ้จอร์ด ทันคนเลย
ไม่รู้เป็นเบาหวานหรือเปล่าร้อยห้าเป็นหรือเปล่า
ร้อยห้าเป็นสองร้อยห้าสิบเป็น
ร้อยห้าสิบ
แต่อยู่ใกล้กล้องนะ แต่อยู่ใกล้กล้องนะ ดึงมาล่วงนี้ไม่ไหวนะ
เกาะเกี่ยวเลย
จะซื้อใหม่
เอออันนี้
โอ้แอปปาดเหงื่อเลย
หลานกำลังตัดนั่นอยู่
ถ่ายกล้อง
หลานกำลังตัดนั่นอยู่
นี่ไอ้นี่ต้อง
เด็กเป็นสุข
นกอะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปให้พี่นุ๊กตัดเนาะอ่ะเตรียมเขาเรียกอะไรนะ ยุทโธปกรณ์
ตับปุ๋ยเลย
มันตัดง่ายกว่าอันนี้อันนี้